เอาพี่แตมสวัสดีครับทำอะไรของผมเนี่ย
เอาวิเคราะห์อยู่
โอ้โห
รู้ไหมว่าใช้อะไรอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เหรอ
อันนี้เสียงแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เสียงแตกถูกป่ะ
ถูกต้อง
อันนี้ delay ถูกป่ะ
ถูกต้อง
เป็นถึงศิลปินเล่น Impact มีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอ ไอ้สิฝากความคิดของอ้ายเอาไว้ เพื่อมือใดเจ้าผ่านมาเห็นมองเดียวกันนี้เจ้าสิคิดพอใจว่า เคยมีผู้บ่าวหน้าตาดี ถ้าอยู่ตรงนี้ ตลอดมา ให้เจ้าบายความคิดที่ไอ้ทิมไว้ อาจแนมบ่เห็นได้ด้วยหน่วยตา ไอ้สิฝากเอาไว้ อยู่ตรงนี้ตรงเถียงนา นี้ เออตรงนี้ตอนต้นต้องไปเลย เถียงนา มันเป็นความคิดฮอดน้องลา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันแต่ตอนนี้จะเป็นกูใส่ว่าสิหักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ มันเป็นความคิดฮอดเด้อน้องลา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันแต่นอนแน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 ่นอน เออเดี๋ยวเลยเออแต่นอนแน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 ่นอนเนี่ย เออเดี๋ยวดีกว่า เออ เออมาเนี่ยมาเนี่ยพอละซ้อมแค่นี้อย่าซ้อมเยอะ อันนี้เริ่มถ่ายไงเนี่ย
อย่างนี้อ่ะพี่เนี่ย
นะอันนี้เลยครับโอ้โหมาเลยดุดันจริงเลย
ซ้อมอะไรกันนะพี่ทำไมเป็นเวอร์ชั่นแบบ
เหมือน เป็นเพลงความคิดคือพี่แตมเขาเคยร้องความคิดใน Concert ที่เชียงใหม่และแกก็ถามว่าอยากทำอะไรกับเพลงนี้อะไรเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ตอบไงแกคิดว่าให้ทำเป็นอีสานก็เลยพยายามปรับไปเป็นอีสานก็เท่าที่ออกมาเมื่อกี้แต่เดี๋ยวจะไปอยู่ใน Concert เดี๋ยวไปรอดูว่าบน Concert จะเป็นยังไงเราอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูหลังเวทีแล้วกันหลังเวที Concert ใหญ่ก็ไม่ใช่ Concert ตัวเองด้วย Concert พี่แตมเขาเนื่องจากวันนี้เนี่ยอยู่แถวแถวเมืองทองซึ่งเป็นถิ่นของมาร์ทเลยพี่ก็อยากจะให้มาร์ทแบบช่วยพาไปกินร้านอร่อยร้านไหนก็ได้ได้หมดยกเว้นตอกเนื้อทอด เพราะว่าเพื่อนๆเคยเห็นแล้ว
อืม
คราวที่แล้วเราไปมาแล้วไงแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะมาร์ทพี่งามบอกว่าคนตามไปเพียบเลยคนตามไปจนร้านแน่นเลยนั่นอยู่อาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้เงียบเหมือนเดิมตอนนี้เงียบเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินแถวๆนี้ฝากมาร์ทแนะนำหน่อยเอาแบบไม่ให้เพื่อนๆผิดหวังอะมืออาชีพ transition เฮ้ยปึ๊บนี่นี่อาหารรีวิวไปเลยดีกว่าโอ้โห ตอนแรกจะไม่กินกะแบบผมเป็นข้าวกล่องธรรมดาอะไรเงี้ยรีวิวเลยไปรีวิวร้านแถวนี้สรุปไม่ใช่พี่แตมเขาจัดมานี่เลยโห ได้ยังไงอะรีวิวคนเดียวน่าเกลียดอีก เราก็ต้องช่วยกันเพราะว่าเขาให้มาครบคนอะยอดอะไรยอดรีวิวอะไร
ผมถนัดพวกอาหารฝรั่งครับผม
อันนั้นคือ
มักโคโรนีครับ
อ๋อมักโคโรนีอาหารชุดเก่านะไม่เอาชุดใหม่อะ
อันนี้คือชุดเก่าเหรอ
อันนี้ชุดใหม่ได้แต่ชุดเก่าเอางี้เราคนละคำแล้วกันห้ามซ้ำ
เฮ้ยอย่าซ้ำดิ
คนละคำ
ห้ามซ้ำ
คนละคำก็คือได้กินด้วยกันหมดอาหารหลังคอนเสิร์ตที่สแตมด้วยรักและแอบดีเมนูแรกเริ่มที่คงเป็นข้าวผัดพริกแกงอ่ะสองชิ้นแล้วกันอย่าว่ากันนะด้วยรักและแอบดีเมนูนี้ให้กี่คะแนน
คือ
เหมือนทีวีแชมเปี้ยนเลย
ข้าวผัดพริกเผาหมูกรอบ
โอเค
อีกแล้วมกันนะ อร่อยวันนี้กินข้าวมาแล้วนะผัดไทย
ไม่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 พี่พี่กินเมนูแรกเสร็จพี่ต้องล้างปากก่อน
นะ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
แบบไปรายการเลย
อ๋อโอเคอ๋อเออเอาจริงเหรอเขาต้องล้างปากเลยเหรอ
ใช่เขาแบบล้างปากนิดนึงรสชาติมันจะได้แบบไม่เพี้ยนไปของอีกอันนึง
ปึ๊บเวลาผมกินผัดไทยนะผมชอบสุดเลยนี่ พริกป่น นี่ฮึบผัดไทยด้วยรักและแอบดี อืมเฮ้ยร้านนี้ไม่ธรรมดานะไม่บอกชื่อร้านด้วย
อิมแพคพี่
อ๋ออิมแพคทำเลยเหรอ
อ๋อของ Impact เลย
เฮ้ย
เวลาเวลาเช่าฮอเขาก็ทำหมดเลยไงอาผมอาเขาเหมาเลย
อ๋อเหรอ อ้าวอร่อยถือว่าอร่อยนะถือว่า
อ๋อนี่หาหาซื้อไม่ได้ด้วยแบบนี้
ได้ข้างล่าง
เอาเลยพี่
รออะไรมาช่วยกันเลยเมนูอะไรไม่รู้นะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าเขาจัดมา อืม เฮ้ย อร่อยหมดเลย
มันคือเมนูอะไรพี่
ข้าวผัดต้มยำไก่อะ
อืม
แต่มันแปลกที่สมมติให้ร้อยนะร้อยนี่คืออาหารที่แบบอร่อยมากๆอ่ะอร่อยแบบอีกามอกนาดแบบสุดๆอ่ะ
ครับ
อันนี้ให้เก้าห้าได้เลย
เฮ้ย
ได้
พี่ไม่ได้หิวด้วยนะ
ไม่ได้หิวได้ได้สมมุติว่าถ้ามีร้านข้าวแกงขายข้าวอ่ะเอากินได้ทุกวันเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้ทุกวันเลย
อืม
อร่อยจริง
เออ
อร่อยจริง
เมนูสุดท้าย อือหือผัดพริกแกง
อืมถึงเครื่อง
โอ้ขอบมากเด็ดเลย
อะไรจะเบส
คุณจะไม่ช่วยผมหน่อยนะ หน่อยดิเมื่อกี้คุณกินอะไรไป
อันนี้อันนี้
อันนี้เป็นไง
อร่อย
จริงๆนะอันไหนอันดับหนึ่งอะเลือกอันไหนก็ได้ไม่ผิดหวังเอาจริงๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาทานก็มาจัดคอนเสิร์ตก็มาจัดคอนเสิร์ต มาเช่าฮอที่นี่วันเท่าไหร่นะฮอที่นี่
หลายร้านอยู่
ก็หลายล้านอยู่ก็มาจัดคอนเสิร์ตจัดคอนเสิร์ต
เขาแถมข้าว
ใช่แล้วเขาทำนี่ให้ อีกำมองกันนะ นานๆจะได้มาเหยียบพื้นที่ตรงนี้ทีนี่ดูบรรยากาศนี่ Impact หลังเวทีเป็นนี้หลังเวทีเป็นนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลังเวทีผู้คนก็จะเยอะแยะเนี่ยสวัสดีครับเราก็ต้องหวัดดีอย่างเงี้ยถามว่ารู้จักกันไหมไม่รู้จัก แต่ไม่หวัดดีไม่ได้เผื่อเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นลูกเจ้าของ Impact อะไรเงี้ย เอาไหว้ก่อนนี่ดูพี่ๆตรงนี้สวัสดีครับพี่ๆครับ ครับนี่เขาต้องเขาต้องไหว้ปิดหน้ากากไม่รู้เป็นใครแต่รู้ว่าแถวแถวเจ้าภาพแถวเนี้ยแถวเนี้ยแหละแถวเนี้ยแหละเจ้าภาพคนจ่ายตังค์อะไรเงี้ยนี่บรรยากาศก็โอ้โหทำไมไม่เหมือนที่เราไปงานวัดเลย <laughs> งานวัดนี่อีกอันเลยนะโอ้โหนี่ดูสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับผมโอ้มาดูนี่อ๋อ นี่มุมมุมมุมคนเล่นก็แถวๆนี้แหละ
อืม
พี่เคยมาดูอีริคคัปตันมารุนไฟบุ
เจสันมรัส
เดี๋ยวธรรมราเรามามาเล่นเปิดแล้วมีเนี่ยบูโนมาก็ที่นี่ป่ะ
ใช่พี่
บูโนมา
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่เหมือนเราอยู่นู่นก็เวทีเดียวกันนะนะโอ้ไม่น่าเชื่อเนาะด้วยอยู่บนนู้นจะเสียวๆหน่อย อ๋อนี่ของพี่แตมเปิดกูเอฟเฟกต์สแตมใช้อะไรบ้างต้องบอกเลยว่านี่ก็คือแน่นอนครับเอดิจิมอน เอดิจิมอนของสแตม
แอนดี้ทีมอนแอนดี้ทีมอน
อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ โทน delay อ่ะ delay อ่ะ delay เสียงสวรรค์น่ะ
อ๋อ
เสียงสวรรค์ที่เรารู้จักอ่ะใช่ป่ะแบรนด์ delay ใช่ป่ะ
เป็น boost ด้วยพี่ boost clean ด้วย
อ้าวแล้วบอก delay analog delay อ่ะ
อ๋อ delay ครับ delay ใช่ครับ delay ครับ delay
delay โอ้มั่วเลยไอ้แบรนด์ทำพี่เสียหน้าเลยเนี่ย
delay ครับ
อันนี้เดี๋ยวนะบลูลิคิดว่านะเสียงแตกอะเสียงร็อกอันนี้เสียงร็อกใช้แค่นี้ delay เสียงร็อกเสียงที่เราเล่นเพลง I Want Love You เล่นผิดอะ
อ๋อ
แล้วเล่นไม่ถูกอะอันเสียงนั่นแหละ อ๋อนี่นี่ ใช่ป่ะ
เกือบพี่
เกือบ อันนี้ก็ตั้งสาย
เสียงพิณที่เฮาส์โอเค
อ๋ออันนี้ตั้งสาย
ตั้งสายส่วนอันนี้น่าจะ
นะครับฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในหูนะครับ
เอาพี่แตงสวัสดีครับ
ทำอะไรของผมเนี่ย
เราวิเคราะห์อยู่
โอ้โห
รู้ไหมว่าใช้อะไรอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เหรอ
อันนี้เสียงแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เสียงแตกถูกป่ะ
ถูกต้อง
อันนี้ delay ถูกป่ะ
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไร
คืออะไรไม่รู้อ่ะ
เหรอ
เป็นแบบ
รู้จักนี่ป่ะรู้จักนี่ป่ะไอติจิมอนไอติจิมอน
คืออะไรวะ
เอาโอ้ยพี่แตมก็ไม่รู้จักเหมือนเราเลย
ดิจิมอนเหรอ
มันมีเอฟเฟกต์ไอติจิมอน
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
มี จริงไม่รู้จักเหรอ
จริงเหรอ ไม่รู้
เฮ้ยเพื่อนๆครับผมไม่ใช่เป็นคนเดียวที่ไม่รู้จักเอฟเฟกต์ไอติจิมอนพี่แตมไม่รู้จัก
คุณเอาจากไหนเนี่ย
ผมไปร้านหนึ่งมาแล้วเขาแนะนำเสียงแตกอินทิจิมอน
แอนดี้ทีมอนแอนดี้ทีมอน
บอกว่าอะไรวะแอนติจิมอนเขาเป็นศิลปินเป็นศิลปินมือกีตาร์อะไรเงี้ยเป็นถึงศิลปินเล่น Impact มีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอ ทำไมไม่มีแบบเยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ย
คุณมีเหรอ
ไม่มีไม่มี เหยียบไม่ทัน เหยียบไม่ทันเหยียบไม่ทัน
มือกลองพี่ก็เป็นฝรั่งด้วยนะพี่
ใช่เกรซเกรซรู้จักมือกลองพี่ชื่อเกรซป่ะ
พี่รู้จัก
JAKE JAKE
ก็เจ๊กเจ๊กเจ๊กเฮลโลเจ๊ก
แล้วไงจะเก่งตามเราเหรอ เอาพี่น้องตามพี่น้องเหรอเดี๋ยว
เปิดซีนประมาณนี้
อย่าพูดเล่นได้ไหม
ไอ้สีฝากควงคืนของไอ้เอาไว้ เพื่อมือใด เจ้า ผ่านมา เห็นมองเดียวกันนี้ เจ้าสิคิดขึ้นได้ว่าเอาดังจากนี้ไหม
ม่องม่องนี่มันคืออะไรม่องนี่คือ
มองไปว่าที่
ม่องหมายว่าที่อ่ะอ่ะต่อต่อต่อ
มองไปที่ มันถึงไหนโอเค
ม่อง
คิดขึ้นได้ว่า ยังมีผู้บ่าวหน้าตาดี ถ้าอยู่ตรงนี้ ตลอดมา คือทอดเดินองลา
ประโยคสุดท้ายมันต้องโดนต้องโดนต้องโดน
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันลองดูคุณนะใส่ว่าสิหักแทงกัน
เออ
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปเอาลองเบิ่งไอ้สแตมใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
โด่ดิดงนี่โด่งดังมากใน TikTok อ่ะ
อ่ะ
ผมก็ไม่เคยมีเพลงไวรัลใน TikTok เลย
โอเค
TikTok ทำไงครับ
ถ้าเพลงดังใน TikTok นี่ก็ต้องเป็นเพลงแนวแบบมันต้องไม่มีความหมายอ่ะ
มันต้องไม่มีความหมาย
เออมันต้องห้ามห้ามมีความหมายอ่ะ
สลูปากาตาเปเฮ
ใช่
อันนี้ได้ไหม
ได้สุก้าตะเพ่
มันต้องมีคำไม่รู้เรื่องก่อนอ่ะอ่ะลองลองเอาจากท่านผู้ชมไหมท่านผู้ชม
คำที่ อ่าจากท่านผู้ชมอ่ะ
เอาคุณพี่คนนั้นละกันเวลาปวดขี้ขี้ไม่ออกพูดอะไรครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเป็นใครเนี่ยคำในโซเชียล
อ่ะมันต้องมีคำฮิตด้วย
คำในโซเชียลเกินปุยมุ้ย
ใช่
เกินต้านขอคำโซเชียลทำไง
คำฮิตอ่ะมาร์ทขอคำฮิตฮิตหน่อยคำหนึ่ง
คนคนนี้กันคนนี้กัน
นึกไม่ทันพี่
นึกไม่ทันพี่อ่ะนึกไม่ทันพี่
นึกไม่ทันพี่
เอ้ยเมื่อกี้นะ
เว้ยเว้ย
เว้ยเอ้ยนึกไม่ทันพี่โอ้เอ้ยนึกไม่ทันพี่
ขอขอคีย์ A แล้วเป็นคอร์ด E ครับ
อ่ะคีย์ เอ ไหม
เว้ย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 
นึกไม่ทันพี่ผมผมนึกไม่ทันพี่อ่ะ
เว้ยเอ้ยเว้ยเอ้ยเว้ยเอ้ย
นึกไม่ทันพี่
นึกไม่ทันพี่เว้ยเอ้ย
นี่ซ้อมนะไม่ง่ายนะการซ้อมพูดถึงดีมีพี่แตมอยู่ด้วยพูดกับใครอ่ะถามมาพูดกับใคร
เคยเคยพูดคนเดียวในฮอลล์ไหมเคยพูดคนเดียว
ใช่ ทุกคนว่ามันประหลาดไหมแต่ผมไม่ทำไม่ได้ผมไม่ทำโปรดิวเซอร์เขาไม่เห็นภาพ
เขาไม่เห็นภาพเราทำอะไรกัน
ไม่เห็นภาพแล้วคิดว่าผมเห็นภาพเหรอครับ มีภาพอะไรผมดูเนี่ย
เราบอกว่าเดี๋ยวรอคนเข้าแล้วเราค่อยทำได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เห็นภาพเพื่อนๆเห็นภาพไหมครับเมื่อกี้เห็นภาพไหมครับ พี่แชมป์พี่แชมป์ พี่แชมป์ Crescendo สวัสดีครับพี่แชมป์ครับ
สวัสดีครับผม
นี่อุปกรณ์เขาต้องงี้ในนี้ถามตรงๆเลยคำถามเดียวเลยจะได้ไม่รบกวนพี่แชมป์มีดิจิมอนไหมมีดิจิมอนไหม
ครับผม ฮะ ฮะ ฮะ
มีดิจิมอนไหม
คืออะไรครับ
เฮ้ย พี่แชมป์ไม่รู้จักดิจิมอนนะผมปกติแล้วผมปกติแล้วตอนแรกผมนึกว่ามีผมคนเดียวไม่รู้จักดิจิมอนหรือว่าเราออกเสียงผิดนะมัด
แอนดี้ทิมมอนพี่
แอนติจิมอน
อ๋อ รู้จักมือกีตาร์ใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าพี่ออกออกเสียงผิดโอเคขอโทษครับพี่แอนติจิมอน
ดิจิมอน
มีไหมในนี้มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแอนติจิมอนนะ
แต่เคยเล็งอยู่
เอาเคยเล่นอยู่มันเป็นมันเป็นดีใช่ไหมมันคือของดีใช่ไหม
เคยเล็งอยู่ ดีครับดี ดีของดี
โอ้โหนั้นมาถ้าพี่แชมป์เขาการันตีเรากลับไปที่ร้านซื้อดีกว่า แอนติจิมอนขอบคุณครับพี่แชมป์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่กีตาร์พี่แชมป์นี่กีตาร์พี่แชมป์นี่ดูดูดูส่องไฟหน่อยพี่ นี่มาตินของเขามาติน อีกตัวอีกตัว ต้องบอกว่าตัวนี้นี่คือยอดนิยม Fender กีตาร์เสียงดีราคาไม่ธรรมดา แต่ของเราแพงกว่า เราอยากจะรีวิวคนนี้ไหมรีวิวคนนี้ไหมคนนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
เป็น Back Stage ค่ะ
Backstage
ใช่
ถามคำถามเดียวเลย รู้จักแอนดี้จิมอนไหม feel แฟนเลยนะต้นนะ feel แฟนเลย ไอ้บรรยากาศเนี่ย feel แฟนเนี่ย
อันนี้ไทยอยู่เนี่ย
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วถามจริง ไอ้ต้นมันไม่เคยแสดงความใกล้ชิดกับเราแบบเนี้ย
กี่ปีนะ
มากี่ปีแล้ว
ตอบสิ ตอบ
ไม่ตอบ
ดูจาก จากที่คิดนะ คิดว่าไม่น่ามีอะไรแบบเนี้ย นานเลยแหละนานเลยแหละเพราะปกติต้นก็ขับไงต้นก็ขับโยเยเขานั่งไป
อืม หมดและความเป็นครูบาอาจารย์ <laughs> ที่สั่งสมมาตั้งนาน
เออ ให้เขาได้ enjoy ช่วงเวลานี้ให้ได้นานที่สุด เพราะอีกไม่ถึง ห้า นาทีเราก็ถึงร้านแล้ว ผมว่านี่น่าจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของต้นแล้วก็โยเย เอ เค เซเว่น ครับ ขอให้ใช้ moment นี้อย่างคุ้มค่าและมีความสุขที่สุด มาร์ทหันกลับไปและทำดนตรีใส่ให้หน่อยนะ
君の虜になってしまえばきっと。
เหมือนร้านเมื่อกี้เขาจะมีงาน
ขวาขวาพี่ยอดขวาแล้ว
อีเวนต์เขาไม่ได้รับคนนอกก็เลยต้องเปลี่ยนร้านก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะต้นกับโยเยเขาได้ต่อเวลา
君の
ทีนี้
ขอบคุณพี่โตครับ
虜にな
ระหว่างนี้มาร์ทแนะนำลาบสิบเอ็ดเป็นร้านเกี่ยวกับยังไงมาร์ท
ครับพี่ อาหารอีสานครับพี่
อาหารอีสานใช่ไหม
ที่มันพอจะแบบนั่งได้อร่อย
อร่อยปะ เออเออเอออร่อยด้วย
อร่อยอร่อย
โอเคโอเคงั้นลาบสิบเอ็ดก่อนถ้าลาบสิบเอ็ดมีงานอีเวนต์อีกที่พอจะรู้จักอยู่ที่นึง
ที่ไหน
แถวๆนี้แหละมันชอบเอาเนื้อไปทอด
<laughs> ผมรู้แล้ว
เนื้อเขาย่างมันเอาไปทอด
อยู่ใกล้ๆกันเลยพี่
เอาเร็วใกล้ๆกันเลยเหรอ
ไม่ไกลมาก
ถ้างั้นลาบสิบเอ็ดเจอกันก่อนครับ
ถามที่ท่านเลยพี่
ปื๊ดนี่
ขอถามคนงามสักคำได้บ่ บ้านรวยรูปหล่อแล้วมัน
ลาบสิบเอ็ดบายลุงเป็ดงั้นผมขออนุญาตสั่งลาบเป็ด สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับมีซอยจุด้วยซอยจุก็มี
เฮ้ย ต้องลองแล้วพี่
ซอยจุก็มีเหรอ
นี่ครับ
โอ้ยโอ้โห เมนูเสี่ยงโชควันนี้พี่ครับผมรบกวนพี่พี่อยากให้ผมกินอะไรครับวันนี้
มีก้อยมีลาบครับผมแล้วก็ต้มแซ่บครับ
ขอหกเมนู
หกเมนูนะครับผม
พี่เซอร์ไพรส์มาเลย
ครับผมได้ครับ
เอาเมนูที่ดูแล้วผมน่าจะมีปัญญาจ่ายด้วยนะพี่นะ ขาดว่าได้ไอ้ไอ้ซอยจุหนึ่งซอยจุหนึ่งนะ
อะไรนะพี่ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้เสือย่างนะครับ
เสือย่าง
แล้วอันนี้ตำปูปลาร้าครับผม
ตำปูปลาร้าความพิเศษของมันคือ
แซ่บมากเลยครับแซ่บมากเลยครับ
แซ่บมาก test เลยแล้วกันเอาส้มตำก่อนดีกว่ายุคนี้ช้อนกลางนะครับน้องๆหนูๆทานอาหารยุคนี้ต้องช้อนกลางแซ่บมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่รอพี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวน้องเขา
โอ้ย อืม
โอ้โหเฮ้ยอันนี้อันใหม่ <laughs> นี่คืออะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ ยังยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวมันต้องนี่ก่อนแล้วนี่
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาเรื่อง มีแค่นี้จำมาจาก TikTok เอาเรื่องอันนี้คืออะไรครับ
นี่ ก้อยขมนะครับผม
ก้อยขมโอ้โหถูกใจ
อันนี้คือราวนมหมูนะครับผม
ลาวนมหมูความพิเศษของลาวนมหมูคือ
ครับ มันจะนุ่มนุ่มมันๆนะครับผมนุ่มๆมัน
นุ่มๆมันๆความพิเศษของก้อยขมคือเดี๋ยวจะรีบไปไหนเนี่ยเสิร์ฟไปเจอกันเลย
ดีออเดอร์ลูกค้าครับผม
เอานี่ทำไมโอเคโอเค อันนี้คืออะไรนะมาร์ท
เขาบอกเนื้อมีเดียมแรอะไรอะ
เนื้อมีอา medium rare อืม อืมจิ้มขม ลาวนม
อันนี้พี่เคยกินปะ
ไม่ค่อยได้สั่งหรอกเหมือนก็ไม่ใช่เมนูปกติลาวนมใส่สดเป็นแกงเลยน้ำพริก ผมก็ไปถึงหัวใจอร่อยเลยมาต้องยกเครดิตให้มาร์คร้านนี้ไอ้ขอข้าวเหนียวหนึ่งได้ป่ะไอ้ข้าวเหนียวหนึ่งเนาะ
อันนี้คือแบบที่พี่กินได้เลยปะ
ใช่อันเนี้ยเขาดีมากเลยแกไม่ใส่เครื่องในเยอะไม่ใส่เลยเนี่ยแต่แค่หนังพี่จะสั่งประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ค่อยโหดร้ายมากแต่ว่าถ้าเรากินแบบ original มันก็จะนิดนึงให้เลือกตอกเนื้อทอดกับร้านนี้นะผมเลือกมา ร้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตอกเนื้อทอดอีกทีนึง
<laughs> ใกล้กันใกล้กัน
ได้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 ไกลกันอยู่ใกล้กันเฮ้ยนี่มาแล้วนี่จุมันมาเนี่ย
ใช่ครับ
เอามันนี้เนื้อเหรอเนื้อหรือหมู
เนื้อครับ
โรทำไมเนื้อมันเหมือนหมูแต่เป็นเนื้อเนาะวิธีกินประหลาดนิดนึงนะเพื่อนๆว่ามันหรือว่ากินแบบบ้านเราไปเลยว่ามาทีอยู่บ้านใช้มืออยู่ร้าน เต็มร้อยให้เก้าสิบแปดเลย
เฮ้ย
อีกสองคะแนนคือให้ดูมีภูมิไหมให้ดูแบบไม่ให้เต็มอะไม่หรอก
อ๋อเออยังไม่ไม่จริง
อืมต่อยต่อยจูครับผมต้องบอกว่าตั้งแต่ทำช่อง YouTube มาหนึ่งปีแล้วมาเพื่อนๆกดติดตามมันมากมายนะจากเมื่อก่อนไม่ถนัดนะทีนี้เหมือนเป็นเคยชินนะกินข้าวปกติไม่ได้แล้วกินก็ต้องถ่ายวันไหนกินแล้วไม่ถ่ายรู้สึกไม่อร่อยอะมาไม่อิ่มอะ
อืม
ชีวิตทุกวันนี้เป็นอย่างนี้เวลามากินก็ต้องถ่ายเคยมีแบบเอ้ยไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ถ่ายดีกว่าพออิ่มเสียดายลืมโอ้ยแทนที่จะถ่ายเพื่อนๆเราได้ดูลืมห่วงเพื่อนใน YouTube ห่วงว่าเขาจะไม่ได้ดูลืมห่วงเพื่อนที่นี่ <laughs> เหงาเลยดูนั่งเหงาเลย โอ้ ลาดเลยนะโอ้ยนี่นี่ทำใหญ่ๆเลย ใส่เข้าไป อีกเยอะ นี่เป็นคอหมูย่างแต่ดูจากสีเนี่ยบวกกับสถิติของพี่เขาผมว่าไม่ผ่าน ว้าว ทั้งร้อนทั้งเผ็ดรวมกันเนี่ยชิบหายเลยเพื่อนๆ แต่อร่อยมากอร่อยจริงเอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยคะแนนเลยอันนี้นะ ถึงก็อยากให้เขาจ้างกันเนาะ เดี๋ยวคนก็มาแล้ว เจอกันคอนเสิร์ต
ดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง
มาดว่าเขาจะตีเพลงก่อนตายได้ไหมวะ เขาจะตีเหมือนเราไหม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เราเห็นเขาแต่ในทีวีนะครับวันนี้เจอตัวจริงนะครับวันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะอุ้ยหน้าสดมากเลยค่ะ
อ๋ออ๋อคุณก็ออกโซเชียลไปแล้วนี่หน้าสดคนสดคน
สดเรื่อยๆแต่วันนี้สิวขึ้นนิดนึงไงแล้วเขินๆแต่ไม่เป็นไรเป็นปกติของผู้หญิงค่ะ
ใช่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  อ๋อ เดี๋ยวรอรอดูตอนเขาแต่งแล้วกันรอดูตอนเขาเสร็จก่อน
<laughs> อ๋อนี่เป็นบล็อกพี่สิงโตเหรอคะอ่ะเลิศค่ะ
ใช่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 ขอบคุณมากเลยครับน้อง
คิวต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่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 เดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวก่อนนะ
สู้ๆค่ะ ได้เลยค่ะเอาเลยค่ะสู้ๆค่ะบ๊าย
โอเคโอเค
อ่า
บาย
เดี๋ยวนะโอ้ยังไม่ได้ขออนุญาตเก่งเลย <laughs> รายการไม่ลื่นเลยไฟก็แจ้งมา
อันนี้คือยังไงนะพี่
บอกว่าจะถ่ายอะไรต้องขออนุญาตพี่แตมก่อนเราทะเลอทะล่าเข้ามาเลยไงเมื่อวาน
เราถ่ายไปวันหนึ่งแล้วนะ
วันหนึ่งแล้วไปแซวเอฟฟงเอฟเฟกเขา
เขายังไม่ให้ถ่าย
ไม่ขออนุญาตเขาเลยวันนี้ก็เลยว่าเราเจอพี่แตมกะเดี๋ยวเนี่ยตอบซ้อมเจอกันขออนุญาตเขาไม่ซ้อม
โอ้ย
ก็เลยเก่งเลยเนี่ยวันนี้รอเจอพี่แตมก่อนสวัสดีครับอะไรฮะอุ้ยขอลายเซ็นเลยเหรอโอ้นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เก็บอะไรอ่ะ
น้องชายเอามา
อ๋อเป็นเทปแบบตอนนั้นพี่ปล่อยเพลงอะไรวันที่เรานับหนึ่งอะไรเงี้ย พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเขาอยากเก็บไว้ทำไมอ่ะเรายังไม่เก็บเลย <laughs> เราคิดว่าราคามันจะขึ้นจริงอ่ะมันไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นนะ
อีกปีนึงอาจจะแสนเลยพี่โต
ไม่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 เชื่อพี่พี่ก็เห็นอะไรพวกนี้มันมันอยู่แถวสองร้อยเก้าเก้าสามร้อยมันไม่เกินเนี่ยน้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เข้าไปหาเลยเข้าไปขอเลยขออนุญาตเลยเนี่ยใช่ปะ
ถ่ายด้วยเลยป่ะพี่
ใช่แต่ถ้าสมมติได้เขาก็ต้องบอกว่าได้ใช่ไหม
มันกดได้
ยากเหมือนกันนะเขาอาจจะไม่อยากให้เก็บก็ได้อาจจะแบบเฮ้ยโอ้อยากให้เก็บเป็น private อะไรอย่างงี้แต่พอเราเอากล้องทะเลอะทะล่าเข้าไปเขาก็ต้องบอกว่าได้
แล้วเขาก็ส่ง message มาทีหลัง
ใช่ใช่ใช่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนไม่ได้แล้วก็ก็ตัดทิ้ง เอาพี่ทำแล้วเอาพี่ทำแล้ว ผมก็ถ่ายไปแล้วสนุกสนานมากเลยทีมงานมากระซิบขอพี่แจมเนี่ย ขอพี่แจมมาถ่ายเบื้องหลัง
ขอเลยขอเลยถ่ายเลย
วันนี้ก็เลยจะมาขอพี่แจมหลับพอหลับปุ๊บเก่งเลยถ่ายไปเก่งไปเห็นมามัดหลบป้องกล้องใช่ใช่ผ่านแล้วผ่านเราก็ถ่ายอยากถ่ายอะไรเราก็ถ่ายเลย
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เหรอ วันสนุกมากแล้ววันนี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็ลุย
โอ้ยลุยลุยวันนี้ยาว
ยาวไหนก็แล้วเอาเลย
ใช่ใช่ยาวได้เลยนะ
ยาวได้เลย
โอเค เจ้าของ Concert อนุญาตแล้วเราไปลุยห้องอาหารเขา ลำบากก็เป็นแชมป์นะดนตรีก็ต้องเล่นบล็อกก็ต้องทำชีวิตยุคนี้แต่มันยากเยอะ
โดยเฉพาะกินซอยจุ
นะ
ชอบมาก
นักดนตรียุคนี้นี่
ชอบมากเลยซอยจุเลย
แต่ตกลงรู้จักแอนตี้จิมอน รู้จักใช่ไหม บอกรู้แล้วนะ เขาคือมือกีตาร์ทรงไหนพี่แชมป์แอนตี้จิมอนอ่ะ
ฟิวชั่นอะไรเงี้ย
แล้วสายลึกหน่อยไม่ถึงจะรู้จักหรือว่าทั่วไปก็รู้จัก
ทั่วไปทั่วไปล็อกล็อกฟังไม่ยากมาก
อ๋อ มันผมโง่เองมันผมโง่เองไม่รู้จัก อยากรู้ว่ามือกีตาร์เก่งๆเนี่ยเวลาเขารีวิวอาหารเนี่ยมันดูจะมีทิศทางที่เป็นไปได้ไหม หมูอะไรสักอย่างหมูหมูหมูกระเทียมอ่ะลองดูนะเทียบกับฝีมือการเล่นกีตาร์เขา
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
ทอดกระเทียม
อืมรู้อันนี้รู้ถามว่ามันเป็นยังไง นี่โอเค เหมาะแล้วที่เขาเล่นกีตาร์ โอเคอันนี้น่าจะได้อันนี้น่าจะสวยเลยปื๊ด
เฮ้ยโอ้ยดีเลยนะ
จะได้ได้นะอันนี้ได้นะ
สวยสวย
แต่ว่ามันไม่โฟกัสเหรอข้างหน้า
มันก็โฟกัสมือถือนะพี่
อ๋อมันก็ต้องอย่างนี้แหละถูกแล้วป่ะโอเคงั้นนี่ใส่ดาวไว้ครับอีกที
ใช่ใช่ใช่ เพราะมันจะโฟกัสสิ่งที่มันชัดที่สุดก็คือมือถือ
โอเค
<laughs> ผมว่า
โทรศัพท์พังแน่นอน
มันจะมี มีสักฉากที่เอาขึ้นมาแล้วอ้าวล้าวล้าวแล้ว
ไม่ล้าวไม่เลิกอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไม่ได้นะ
มันหลุด
มันหลุด ไม่ได้วะ เฮ้ยดี
โอเคอันนี้อันนี้หนักอันนี้หนักเลย อันนี้หนักเลยต้องได้แล้ว
อีกทีอีกทีมีรุ่นใหม่ออกมาใหม่ออกมา
อ๋อมันมีรุ่นใหม่มาพอดีจำได้ว่าเครื่องนี้มันยังรู้สึกใหม่อยู่เลยนะพี่
มันนานแล้วนะ
โอ้โหได้รุ่นใหม่แน่กูว่า
มันไม่ลงวะ
เอาเข้าไปแก้โซโล
อันนี้เหมือนจะได้อันนี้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 ได้อุ้ยล้าว
อ่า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  เฮ้ยจริงวะเนี่ย
ไม่ใช่ใช่
ไอ้มันบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าไผ หากน้องให้ตายก็บ่ได้เป็นเจ้าของบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าน้องไอ้มันบ่มีของ คนมันบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าไผ หากน้องให้ตายก็บ่ได้เป็นเจ้าของบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าน้องไอ้มันบ่มีของ น้องเลยบ่มีใจ
เอาเป็นว่าพร้อมแล้วเจอกันบนเวทีเพื่อนๆเจอกันบนเวที
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดง อะไรมันเต้นบ่ตรงอารมณ์โต๊ะตรงทองมาแน่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนละละคือสมองอาเตงโมเตง ไอ้สิฝากความคิดของไอ้เอาไว้ เพื่อมือใดเจ้าผ่านมา เห็นมองเดียวกันนี้
มองมองแบบที่มองมองแบบที่ไม่ได้สีมองเท่งไม่ใช่อันนั้นตาย
เห็นมองเดียวกันนี้ น้องสิคิด ขึ้นได้ว่า
เคยมีผู้บ่าวหน้าตาดี
โอ้โหเคลม
ใส่ว่าสิบอทิมกา
ร้อยล้านวิวมา
ส่งเสียงด้วยกับไอสแต
ผมต้องส่งเสียงให้กับไอ้สิงโต
ม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่รอชมคลิปนี้ต้องบอกว่าไม่รู้ออกมาเป็นไงเหมือนกันอยู่ที่มาร์ทแล้วครับแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าผมปิดรายการเนี่ยไม่เซอร์ไพรส์หรอกครับเพราะเพื่อนๆจะแบบธรรมดาไอ้ตู่ปิดรายการนี่เลย
สวัสดีครับ
ปิดรายการ อันนี้พี่ชายผมนี่โตมาด้วยกันเลยนะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันแต่วันนี้ให้เขาปิดรายการให้กับคนนี้เรื่องเยอะครับเรื่องเยอะปิดรายการให้หน่อย
ครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
เป็นการปิดที่น่าเบื่อมากมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับน่าเบื่อไปอีกเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยกันดูนะครับการที่เดินทางมาถึงหนึ่งล้าน sub เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองนะว่าเราเดินทางมาถึงมาจำได้ว่าเจ็ดหมื่นในวันนั้นที่ตัด คิว แอนด์ เอ สเปะไปสเปะมาแล้วก็ไปฟุกคลิปกีตาร์ล้านซะงั้นแล้วก็มั่นใจตัวเองเลยทำอีกทีไม่ถึงหมื่น เดินทางมากันแบบงงๆแต่ว่าต่อให้งงยังไงเนี่ยผมก็จะเดินต่อไปขอบคุณที่เพื่อนๆพากันมาให้ถึงจุดนี้นะแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับเทปนี้ขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆทุกคนอยู่ชมกันจนจบขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปิดอีกทีปิดอีกทีปิดอีกทีสามสี่ไป
ยังไงนะ
ปิดเลยมาปิดเลยปิดเลยปิดเลยไปเลยดีกว่าพี่ เอาพี่ตู่ทำไมไม่เลี้ยวไปตรงเมื่อกี้อะ
มันเลี้ยวไม่ได้ครับเพราะตรงนั้นเขาเอากลวยกั้นไว้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้คนเราเอากันกันอย่างนี้เลยเหรอ
กลวยกลวย
เฮ้ย
กลวยกลวยตำรวจกลวยจราจรสีส้ม
ไม่ไหวจริงคนเราเดี๋ยวนี้นะหนักนะนะหนักนะนะคือให้ว่าหนักนะเดี๋ยวนี้เอากั้นนั่นน่ะ
กลวยกลวย คอไก่
ไม่ไหวเอาไม่ไหวสังคมทุกวันนี้เริ่มหนักแล้ว
เห็นภาพเลยไปพาดขวางถนน
เดี๋ยวนะมันต้องใหญ่เบอร์ไหนอ่ะมันถึงจะเอาไปกั้นได้อ่ะก็คือพี่ตู่ก็เลยเป็นคนกลัวมากัน
ไอ้มันบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าไผ หากน้องให้ตายก็บ่ได้เป็นเจ้าของบ่มีคาถามาลงหน้า